ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นของน้องซิลคิวบ้างนะครับพี่ในแบบปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูผมขออะไรนิดนึงนะฮะใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันฝากกดนี้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานแล้วไม่กดนี้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญครับตอนนี้ 280,000 sub แล้วนะอีก 20,000 sub จะ 300,000 แล้วฝากกดนี้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมน้องซิลใน patch ปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่าซิล patch นี้เล่นได้ยัน patch หน้าเลยเพราะว่ามันไม่โดน nerf ไม่โดน buff ไม่โดนอะไรเลยนะครับซิลเป็นฮีโร่ต้นเกมเพราะงั้นผมจะเร่ง damage เยอะๆนะโอเคมาชิ้นแรกครับ Loki's Curse ครับเร่ง damage เวทและลด cooldown ครับต่อมาจะออกเป็น Enchant Kick ก็ได้นะครับในการเร่ง damage เวทให้แรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ส่วนตัวผมติ่มว่ะเกมนี้ผมติ่มผมก็เลยออกเป็นในส่วนของ Gilded Greaves นะครับในการกัน CC จะได้โดน CC น้อยแบบกระโดดเข้าไปโดน stun ปุ๊บเอ้ยเราขยับได้แล้วเปิด ulti สวนหน้าไปประมาณนี้นะครับต่อมาครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้ออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับผมก็เลยมาออกเป็น Spooky Mask ก่อนออกมาทิ้งไว้ปุ๊บนะครับเร่ง damage เวทแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับจะทำให้ skill เราแรงขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับผมออกเป็นมงกุฎ Diadem ครับผมแล้วหลังจากเนี้ยนะครับให้มาดูว่าเราอะอยากได้ damage แบบไหนนะครับถ้าเราแบบอยากเร่ง damage ต้นเกมแรงๆจัดๆไปเลย ให้ขึ้นเป็น Evil Secret เลยมันก็จะเป็น Evil Secret ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราแบบเฮ้ยแบบเลือดน้อยอะเข้าไปบวกแล้วแบบโดน burst เลือด burst damage เยอะไปให้ออกเป็น Rhea Blessing นะครับแล้วถ้าเราออก Rhea Blessing ก่อนเนี่ยไอเทมชิ้นต่อไปผมแนะนำว่าให้เป็น Staff of Nu ไม่ใช่ในส่วนของ Evil Secret นะครับเพราะ Evil Secret เนี่ยเป็นไอเทมที่จำเป็นจะต้องออกในช่วงต้นเกมกลางเกมเท่านั้นตอนที่เราออกไอ้บ้านี่ไปแล้วนะครับตอนที่เราออกในส่วนของ Rhea Blessing ไปแล้วอ่ะผมมองว่ามันไปกลางเกมแล้วนะครับทำให้การออก Evil Secret ดูไม่ค่อยคุ้มนะก็เลยแบบ Staff of Nu ดีกว่าแล้วก็ต่อให้เราออกในชิ้นเนี้ยนะครับสุดท้ายเราต้องขายเราก็ไปออก Staff of Nu อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะ ทำทุยมันจะทำ damage ได้แรงในตอน late game นะครับกูจะทัดทุยทำไมนักหนาวะเนี่ยโอเคต่อมาครับไอเทมชิ้นสุดท้ายก็แล้วแต่เกมเลยถ้าอยากเร่ง damage จัดๆนะครับก็เป็น Holy of Holy ก็จะเป็นเร่ง damage จัดๆไปเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เราถึกด้วยแต่ว่าถ้าแบบเราคิดว่าศัตรูแม่ง skill เยอะแบบเข้าไป ulti แล้วแบบกลัวออกไม่ได้ก็เป็น Arctic Orb ก็ได้พอกด Arctic Orb เสร็จปุ๊บนะครับก็อาจจะขายแข็งนะครับขายแข็งเสร็จปุ๊บพอออกจากแข็งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มีเกาะเกิดนะครับซื้อเกาะเกิดมาพอออกจากเกาะเกิดเสร็จปุ๊บเราโดนตีตายนะครับตายปุ๊บเราก็ขายเกาะเกิดแล้วก็ซื้อเขียวประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมซิลนะครับสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะต่อมาครับผมในส่วนของรูนนะครับในส่วนของรูนผมก็จะแนะนำว่า ผมเคยเล่นเซตนี้ ผมเคยเล่นเซต Scepter นะครับเคยเล่นเซต Desolate เคยเล่นเซต Awake นะครับตรงกลางจะเป็นสปิริตนะครับสำหรับ Zill ต้องบอกก่อนตรงกลางจะเป็นสปิริตกับ Strength นะครับเอามาให้ตีเร็วนะครับตีเร็วแล้วก็เจาะเวทนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ย รู Scepter นะครับก็จะบวกความเร็วในการโจมตีบวกพลังเวทค่อนข้างที่เยอะนะครับก็เป็นไอเทมที่ดีเหมือนกัน อีกชิ้นหนึ่ง Desolate ก็จะไม่ได้บวกให้ตีเร็วนะครับแต่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเจาะเวทแล้วก็มีพลังเวทมากขึ้นจะใช้ skill แรงขึ้นแล้วก็ Awake ครับจะทำให้เราตีเร็วแต่ว่าไม่มีพลังเวทนะตีเร็วแล้วก็มีอัตราการคินะครับซึ่งจากที่ลองเล่นมาทุกสายแล้วนะครับลองเล่นมาทุกสายแล้วผมรู้สึกว่าในส่วนของรูน Awake Spirit นะครับ Awake Spirit Strength ชนะเลิศครับในส่วนของ Scepter มันเร็วจริงมันมีพลังเวทจริงแต่เวลาซิลตีปกตินะครับมันตีเป็นกายภาพครับเพราะงั้นผมมองว่าถ้าติดคีกายภาพจากการตีปกติของซิลมันก็ไม่แย่นะมันก็โอเคนะครับเพราะงั้น Scepter เลยปัดตกไป Desolate ไม่คุ้มแน่นอนแม่งตีช้านะครับซิลต้องตีเร็วๆในช่วงต้นเกมในความรู้สึกผมนะโอเคก็เลยเป็น Awake Spirit Strength นะครับหรือว่าตีไว32ติดคี 5% แล้วก็เคลื่อนที่เร็ว 10% นั่นเองนะครับต่อมาครับผมพลังแฝงอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าซิลอ่ะมีการเลือกพลังแฝงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในการเล่นแต่ว่าวันเนี้ยผมแนะนำว่าใช้เป็นในส่วนของอันนี้นะครับจะเป็นเร่ง damage นะ Raging Inferno เล่น damage หรือว่าไม่เอา Raging ก็เอาเป็น Devourer ก็ได้นะครับแต่ในเกมนี้ผมใส่เป็น Raging นะครับต่อมาก็เป็น Deadly Claw ครับเร่ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทนะครับทำให้ซิลตีปกติหรือว่าใช้ skill แรงนะครับเหมาะมากๆต่อมาครับผมใช้เป็น Curse of Death จะทำให้การตี3ครั้งเราไม่ว่าจะใช้ skill หรือตีปกติเนี่ย ครั้งที่3ปุ๊บมันจะระเบิด damage ที่แบบรวมๆ3ครั้งแรกมามันจะแรงมากๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น heal หรือเป็นแข็งก็ได้แล้วก็เป็น Gunslinger นะครับเร่ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทนะครับประมาณนี้ซึ่งสายเนี่ยมันจะกดดันได้ดีแบบฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดดันได้ดีแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะว่ามีคนเลือกในส่วนของ Devil Awakening มาด้วยนะครับก็ Devil เนี่ยก็จะดีตรงที่ว่าเราใช้ skill 1 skill 2ฟันปุ๊บอาจจะกด skill 2อีกทีนะครับให้มันติด cooldown กันเยอะๆแล้วก็เปิด ulti ปุ๊บมันก็จะรี cooldown skill 1 skill 2เราก็จะใช้ได้เรื่อยๆก็จะเป็นการ poke skill ได้รัวมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็อีกอันนึงมีปะวะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตายเกิดนะครับเป็นเซตที่แบบนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีสู้อย่างเดียวนะครับสู้แล้วตายกดเกิดสู้แล้วตายกดเกิดนะครับก็เร่งต้นเกมจัดๆเลยสายนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ข้างล่างก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตามที่เราอยากได้ก็ได้จะเป็นแบบ Raging Inferno จะเป็น Deadly Claw ก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของอันที่เขาจัดมาให้ก็ได้นะครับจะเป็น damage แล้วก็เจาะเกราะแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับแล้วก็วิธีการเล่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีในเกมนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ 300,000 Subscribe ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของน้อง Zill ใน patch ปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับอย่างแรกที่พวกเราควรรู้เลยนะครับ Zill เป็นฮีโร่ที่เก่งมากๆในช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมนะครับในช่วงของ late game เนี่ย Zill จะกากมากๆเพราะงั้นเราควรที่จะจบก่อนประมาณ 12-13 นาทีสำหรับการเล่น Zill นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Zill เป็นตัวละครที่ฟาร์มป่าโคตรที่จะเร็วเลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ฟาร์มป่าเร็วที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับอ่ะวิธีการฟาร์มของ Zill ก็อัพสกิล1นำนะครับเพราะสกิล1เนี่ยเป็นสกิลที่ทำ damage ผมมองว่าเป็นสกิลที่ทำ damage แล้วก็ทำ slow นะเป็นสกิลไล่จับของ Zill เลยนะครับการเล่น Zill เนี่ยมันต้องเล่นเป็น combo นะครับก็คือปาสกิล1แล้วกระโดดสกิล2ตามนะครับมันจะเก็บ stack ได้ครบ3 stack ต้องบอกแบบนี้สกิล1ของ Zill อ่ะเป็นการปากงจักรไปข้างหน้าแล้วก็ปากลับนะครับจังหวะที่ปาไปโดนครั้งแรกมันจะนับ1 stack จังหวะที่ดึงกลับมาครั้งที่2อ่ะจะนับ2 stack แล้วก็สกิล2เวลาเรากระโดดไปโดน creep หรือว่าฮีโร่เนี่ยมันจะนับเป็น1 stack นะครับเพราะงั้น2บวก1ก็เป็น3 stack 3 stack เนี่ยถ้าครบ3 stack แล้วการโจมตีถัดไปของ Zill เนี่ยจะเป็นการโจมตีที่เป็นโบนัส damage ที่มันแรงขึ้นนะครับพร้อมกับการรี cooldown สกิล2แบบนี้ปรับเห็นไหมใช้สกิล1บวกสกิล2กระโดดตีปุ๊บมันจะรี cooldown อันนี้ก็คือ combo ของ Zill นะครับซึ่ง combo แม่งโคตรจะง่ายดายเลยแล้วการเข้า fight ของ Zill นะครับโคตรจะง่ายเหมือนกันก็คือบางทีเนี่ยถ้าเป็น fight ที่เราคิดว่าเราชนะสู้ได้อยู่แล้วเนี่ย ให้กระโดดสกิล2ไปปุ๊บฟัน1ทีใช้สกิล1แล้วเปิด ulti หรือไม่ก็ถ้าเป็น fight เรารู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยถ้ากระโดดเข้าไปแล้วเดี๋ยวโดน stun ตายห่าแน่เลยก็เปิด ulti แม่งไปเลยครับกระโดดปุ๊บ ulti สกิล1 ulti ประมาณนี้นะครับกระโดดปุ๊บ ulti หรือกระโดดปุ๊บตีก่อน1ทีสกิล1 ulti อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าจะใช้ในสถานการณ์แบบไหนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผมจะเจอเนี่ยมันจะเจอในสถานการณ์แบบไหนนะครับก็อยู่ที่เราเลือกแล้วนะครับแต่ว่าพยายามที่จะใช้ ulti ในจังหวะที่คิดว่าเราฆ่าได้ 100% นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอก ulti ของ Zill เนี่ยเวลากดไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเกาะหัวแล้วสุ่มโจมตีนะครับถ้ามีฮีโร่อยู่แถวนั้นใกล้ๆกันหลายตัวแต่ถ้าตัวเดียวก็จะตีแค่ตัวเดียวแหละนะครับแล้วพอเปิด ulti เนี่ยจะทำการใบ้อีกทีมนะครับพร้อมกับ slow ในจังหวะแรกที่เราเข้าไปคีนะครับเข้าไปคีเขาจังหวะนั้นมันจะใบ้ด้วยนะครับแล้วก็ slow ด้วยนิดนึงนะครับประมาณนี้ ulti ของ Zill สามารถเก็บ stack ได้ด้วยฟันหนึ่งทีเวลาเรา ulti ของ Zill เนี่ยมันจะฟันไปเรื่อยใช่ป่ะฟันแบบเป็นอมตะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแต่ละครั้งที่มันฟันเนี่ยมันก็จะเก็บ stack ปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆของมันนะครับถ้าอีกฝ่ายยืนอยู่กันเกิน3ตัวแล้วใช้ ulti เนี่ยอันเนี้ยมันต้องเน้นดวงนิดนึงว่าจะลงที่ตัวเดียวหรือเปล่าถ้าลงที่ตัวเดียวก็ดีครับมันจะได้แบบ stack ครบอะไรเงี้ยนะครับการ combo สกิล1สกิล2แล้วก็ ulti มันจริงๆมันก็ combo ได้นะครับด้วยการปาสกิล1เข้าไปกระโดดสกิล2ตามฟัน1ทีแล้วก็เปิด ulti หรือว่าสกิล1ไปข้างหลังสกิล2ตามแล้วก็กด ulti นะครับหลายคนงงว่าสกิล1ไปข้างหลังคืออะไร สมมติ creep อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ใช่ป่ะผมปาสกิลไปที่ป้อมแล้วกระโดดสกิล2ไปหา creep แล้วเปิด ulti ถามว่าทำแบบนั้นทำไมต้องอธิบายแบบนี้นะครับสาเหตุที่ทำแบบนั้นที่ผมแนะนำ skill วิธีการทำเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะปากงจักรไปข้างหลังถูกไหมแล้วกงจักรเนี่ยนะครับจะกลับมาหาตัวเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่าเวลาเรากระโดด skill 1ปุ๊บ skill 2ตามมานะครับแล้วเราเปิด ulti ถ้ามีศัตรูอยู่5ตัวยืนติดๆกันแล้วเรากระโดดไปติดตัวหลังสุดเนี่ยไอเขาเรียกว่ากงจักรของเราอะครับมันจะลูดจากหลังสุดมาหน้าสุดจากหน้าสุดมาหลังสุดปรึ๊ดนะครับถ้าอยู่5ตัวก็โดนลากทั้ง5ตัวก็เรียกได้ว่าฆ่าแบบนิ่มๆนะครับเชือดนิ่มแบบสุดๆนะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือสาเหตุที่ผมบอกว่าปากงจักรไปข้างหลังแล้วกระโดดไปข้างหน้าสิครับมันจะได้โดนหลายๆตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ stack กงจักรเนี่ยมันก็จะลูดมาแล้วก็จะติด stack 1 stack 1 stack 1 stack ทุกตัวเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะดูแบบเราได้เก็บ stack เยอะนะครับสำหรับ Zill เนี่ยมันเก็บ stack ได้หลายตัวแล้วก็สมมุติเราตีตัวหนึ่งที่ stack เต็มปุ๊บเรากระโดดไปตีอีกตัวนึงที่มี stack เราก็จะแบบ re stack ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันไม่สำคัญว่าเฮ้ยเราตี stack ไปแล้ว1 stack มันจะมี cooldown ไหมไม่มีนะครับแค่ใช้ให้โดน stack ให้เยอะๆก็พอครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับตัวละครต้นเกมแบบ Zill คือมันเก่งแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ยกูบวกตลอดเลยดีกว่ามันเก่งไม่ใช่ ฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปก่อนเล่นไปก่อนต้นเกมบวกไม่ได้ก็ไม่ต้องบวกนะครับพลังแฝงที่ผมเอามาเป็นพลังแฝงต้นเกมจัดๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ Curse of Death เนาะก็จะเป็น combo skill 1 skill 2แล้วก็แบบฟาดไป1ที Curse of Death ก็จะเด้งมานะครับก็จะเป็น damage ที่เพิ่มมานิดนึงสำหรับ Zill ไม่เรียกว่าเพิ่มมาเยอะแต่ก็พอที่จะให้แบบฆ่าเขาได้ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าเวลาผมไป fight หรือว่าไปบวกเนี่ยผมจะบวกแค่แบบฟัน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  skill 2ฟันฟัน skill 2แล้วแบบถ้ามันคับขันจริงๆอ่ะหรือว่าแบบเราใกล้ตายหรือว่าเราจะฆ่าเขาอ่ะเราค่อยเปิด ulti ครับอย่าพยายามซี้ซั้วเปิด ulti เจอหน้าเปิด ulti เจอหน้าเปิด ulti มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเลยครับแบบนั้นมันทำให้เขาแบบเอาใครมาล่อเราแล้วเราก็เปิด ulti ใส่หน้าเขามันก็กลายเป็นว่า <laughs> สรุปมันก็แบบไม่ได้รู้อะไรเลยเจอใครก็เปิด ulti สรุปแม่งแทงวิ่งมาเปิด ulti ใส่แทงแทงไม่ตายนะครับต้องบอกก่อนความเก่งของ Zill คือเก่งกับพวก mage assassin carry นะครับ Zill จะเก่งมากๆเพราะว่า damage มันจะสุดนะครับมันจะเปิด ulti ไปแล้วมันจะใบ้แล้วฟันติด slow damage ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วงต้นเกมนะครับมันจะแรงแต่ถ้าอีกฝ่ายออกทอยเมื่อไหร่ตอนนั้นนะครับ Zill เป็นไก่แล้ว <laughs> ถ้าออกทอยปุ๊บ Zill ต่อให้เรามีไอเทมเต็มตัวนะผมก็ไม่รู้สึกเลยนะว่า Zill จะ damage แรงนะครับผมรู้สึกว่าแบบเป็นตัวละครที่แพ้ทอยมากๆตัวหนึ่งของเกมนี้นะครับควรที่จะได้รับการ buff ในส่วนของ damage เวทเพิ่มขึ้นมาความเร็วโจมตีหรือว่า damage กายภาพของมันผมว่าพอละ Zill อะแต่ว่าสิ่งที่ควรจะมีอะก็คือในส่วนของ สิ่งที่เรียกว่า damage เวทครับเพราะว่าตอน late game เนี่ยตีไม่เข้าจริงๆถ้าใครเล่น Zill น่าจะรู้นะว่า Zill เก่งต้นเกมกลางเกมแบบสุดๆเลยแล้วตอน late game อยู่ๆก็กากขึ้นมานะครับอยู่ๆก็กากขึ้นมาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยผมมองว่าเอรันดอร์ยังเก่งกว่าอีกตอน late game นะครับเพราะเอรันดอร์สามารถยิง ยิงปุ๊บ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 แล้วก็ออกมุรามาสะยิงแรงได้ แต่ Zill เนี่ยกระโดดมันต้องเข้าไปนัวในวง fight ไงนะครับ แต่ถ้าเอา Zill มาเจอกับเอรันดอร์1-1อ่ะ Zill ชนะนะ <laughs> ต้องบอกก่อน Zill ชนะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น fight ใหญ่มองภาพรวมแล้ว Zill แพ้นะครับอ่ะเราก็อย่างที่ผมบอกเล่นต้นเกมให้ได้นะครับ ตัวละครของ Zill แพ้แท้งนะครับ แต่ชนะพวกตัวละครที่ damage แรงๆ แล้วเป็น assassin เช่นด้วงนะครับด้วงกับเพนผมไม่แน่ใจนะว่า Zill ชนะเพนหรือเปล่า แต่ถ้าให้ยืนฟันกันจริงๆเนี่ยผมว่า Zill ก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเพนนะครับ เพราะเพนก็บางอยู่นะครับด้วงนะครับด้วงนาคอสแพนด้าอะไรเงี้ยผมว่าเจอ Zill ไปเล่นยากอยู่นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของ carry ขาตายหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวิวนะครับลาวิวยอนนะครับไฮยาเตะก็แพ้เพราะไฮยาเตะเนี่ย skill มันวิบวับครับ skill มันแบบกด skill แล้ววิ่งหนีอะไรเงี้ยนะครับกด skill แล้วคุณไอบิดอะไรเงี้ยเจอ Zill กระโดดไปฟันฟันฟันปุ๊บคุณไอบิดปุ๊บ Zill ulti สวน Zill ไม่โดน damage นะครับตอน ulti เราไม่โดน damage อะไรอยู่แล้วนะครับยืนสบายอันเนี้ยตี stack ครบเห็นว่าเวลาเราฟาดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น damage ที่แบบเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ทำ stack ครบนะครับก็พยายามใช้ skill 1ให้โดน skill 1 skill 2ฟัน แล้วก็ถ้าฟัน stack เด้งปุ๊บอาจจะกระโดด skill 2ฟันต่ออีกทีแล้วก็เปิด ulti ฟันไปเรื่อยๆนะครับ คือบอกก่อนนะคนที่แบบกดมาเจอผมแล้วแบบมาโยนเนี่ยผมจะไม่เอาคลิปลงนะครับ อันนี้ก็เตือนเข้าไปเขาก็ไม่ได้โยนอีกแล้วนะครับเขาก็โยนไปรอบแรก มายืนแบบหมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กินวันๆตั้งกินเหล้าขาวเนี่ยตีบี้ <laughs> ตั้งน่าสงสารเหลือเกินนะครับฟาร์มไปเรื่อยครับฟาร์มไปเรื่อย แต่ว่าตัวเรามันผมต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นแล้วฟาร์มสนุกครับเป็นตัวละครที่เล่นแล้วฟาร์มสนุกมากๆนะแบบปา skill 1กระโดด skill 2ปา skill 1กระโดด skill 2แบบไม่ต้องคิดอะไรดีอะแล้วตัวละครมันก็ตีเร็วครับแต่ว่า Zill เนี่ย rune แนะนำว่าให้ rune เป็น rune ที่ผมแนะนำไปข้างหน้าจะดีกว่านะครับอย่าไปใส่เป็นพวกแบบ Desolate Spirit Stain เพราะว่ามันเพิ่ม damage เวทมันก็จริงแต่ถ้าคนเล่น Zill มาเยอะนะครับจะรู้ว่า Zill แม่งมี damage เวทไปก็เหมือนไม่มีอะนะครับเบาเหลือเกินนะครับมันช่างเบาบางเหลือเกินแบบไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอะ มกราอะไรวะเนี่ย มกรายังไม่คมเท่าอมเธอหล่อเท่จริง คารมคมคายจริงผมเนี่ยอ่ะไปฟาร์มต่อครับค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นย้ำอีกทีนะ ulti ในจังหวะที่คิดว่าเข้าได้นะครับ skill 2ไปในจังหวะที่ถ้าต้นเกมอ่ะอย่าใช้ skill 2ซีซัวนะครับอย่าใช้ skill 2ซีซัวคืออย่าใช้ skill 2มั่วแหละนะครับถ้ากระโดด skill 2ไปแล้วไม่มี stack เนี่ยก็ให้มั่นใจนะว่าเรากระโดดเข้าไปฆ่าได้แบบจังหวะเนี้ยคือแบบเอ้ยมั่นใจแหละฆ่าได้นะครับเพราะว่าเลือดเขาน้อยนะครับแล้วเข้าไปบู๊ประมาณเนี้ย มันเท่ดีนะเวลาซิปอมเราแล้วปาจักไปพอดีแล้วแบบจักกลับเข้าปากซิปอะไรเงี้ยซิปปากขาด สรุปซิปปากขาดนะครับหล่อเท่อะฟาร์มต่อฮะฟาร์มไปเรื่อยไล่ตีป้อมไล่ทำอะไรไปเรื่อยก็อย่างที่เห็นต้นเกมเราจะแบบ OP มากเลยแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางเกม late game นะครับกลางเกมเราก็ยังแบบผมว่าก็ยังเล่นได้นะแต่พอ late game ปุ๊บหมาครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่เข้าใจซิลใบฮายาตอนฮายา ulti แล้ว ฮายาไม่หลุดจากคุเนบิตมันคืออะไรครับพี่นะครับมันคืออะไรครับทุกคนเมื่อกี้ก็ขึ้นสัญลักษณ์ใบอยู่นะแต่ว่าทำไมถึงหยุดคุเนบิตไม่ได้หรือว่าใบหยุดคุเนบิตไม่ได้แต่ผมก็เคยเล่นเพนใบหยุดคุเนบิตได้นะ หรือว่าเคยเล่นแบบเคยเล่นฮายาเตะนะครับเคยเล่นฮายาเตะแล้วเจอเพนแม่งใบคุเนบิตดับเลย <laughs> ยืนเด๋อเลยแต่ทำไมใบของซิลมันไม่สามารถหยุดคุเนบิตได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราดูจริงๆอ่ะฮายาเตะไม่ได้เอาในส่วนของ Purify หรือว่าเอาล้างมานะครับแต่เขาเอาไปในส่วนของ flicker มาแล้วผมใบเขาไปเขาไม่ติดใบผมก็งงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับใครรู้ตรงนี้ช่วยบอกทีผมงงมากเลยนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกกันมาทีนะโอเคฟาร์มต่อฮะ ทำไมตั้งใจเล่นแล้วเหมือนโยนเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะฟาร์มต่ออ่ะฟาร์มไปเรื่อยฮะแล้วก็ไอเทม DR Blessing ครับจริงๆถ้าเล่นซิลแล้วคิดว่าเรานัวมากๆเนี่ยออกมาเป็นชิ้นที่3เลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นชิ้นที่4แบบผมชิ้นที่5แบบผมนะ ออกเป็นชิ้นที่3นะครับเวลาโดนอมพยายามอยู่ในตัวเพื่อนนานๆนะครับเพราะว่าไอตัวละครที่โดนซิปอมไปอ่ะเวลาซิปมันคายอ่ะนะครับเวลาซิปมันคายในเวลาที่มันอมแล้วแบบอมสุดแล้วมันคายออกมาเราจะมีเกาะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็โดนมันออกไปซะนะครับโดนมันออกไปซะแล้วค่อยออกมา ประมาณนี้ฟัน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 ไปเรื่อยฟันไปเรื่อย คือ Curse of Death อ่ะผมว่ามันเหมาะนะเหมาะตัวละครแบบเราอ่ะนะครับ อันนี้ผมมายืนทำตัวหน้าเด้าไว้เขาไล่ฆ่านะ <laughs> มายืนทำตัวไล่หน้าเด้าอะสงสารก็ สงสารก็เหลือเกินเนี่ยมายืนยั่วยืนยั่วยั่วบอย เจโอพี ใช่เหรอวะ <laughs> ไปยืนนะ ปา skill หนึ่งปา skill หนึ่งโอ้ปาไม่ทันวะจริงๆน่าให้ปา skill หนึ่งก่อนนะแล้วเปิด ulti นะครับปา skill หนึ่งฟันแล้วเปิด ulti ผมว่ายืนยาวอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมไฮยาเตะกับโอเมนแม่งหน้าตาโคตรจะคล้ายกันเลยยิ่งไอ้หงอนไก่หรือว่าไอ้ผมสีขาวมันเนี่ยโคตรจะเหมือนกันเลยเหมือนกันอย่างกับกบเหมือนกันอย่างกับแกะนะฮะ ไอเทมเซตของซิลก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่ <laughs> ผมใช้คำว่า แม่งแบบ ไม่ได้จะเก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ต้นเกมเล่นได้นะครับใช้คำนี้จริงๆเพราะว่ามันไม่เก่งจริง มันไม่เก่งจริงๆในช่วง late game แต่ต้นเกมมันเล่นได้ครับแล้วมันแบบ fun มันเล่นมันเล่นสนุกนะครับก็หวังว่า GM ในอนาคตจะ buff ซิลขึ้นมาในส่วนของ damage เวทนะครับผมไม่ได้ต้องการ damage กายภาพหรือว่าความเร็วในการโจมตีเพิ่มนะแค่แบบอยากเห็น damage เวทที่มันแรงกว่านี้นะครับการใช้ skill 1 skill 2 combo แล้วตี skill กระโดดฟรีอย่างเงี้ยอยากเห็นมันแรงกว่านี้นะครับตอนนี้มันเบาแล้วก็ตอน late game เนี่ยไม่มีค่าเลยครับซิลไม่มีค่าตอน late game แต่ต้นเกมก็อย่างที่เห็นนะแรงดีแล้วก็ ulti ของซิลเนี่ยไม่รู้จะ bug ไปไหนนะครับไม่รู้จะ bug ไปไหนพูดตรงๆ คือแบบเดี๋ยวเราดูสภาพตอนนี้นะกระโดดไปปุ๊บเปิด ulti ปั๊บโดนแล้วนะ โดนแล้วนะเขากลับบ้านได้ สุดยอดไปเลยนะครับใบไฮยาเตะก็ไม่โดนนะครับกด ulti ใส่ไฮยาเตะติดตัวแล้วไฮยาเตะก็ยังกลับบ้านได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ระยะ ulti ของมันโคตรจะใกล้นะครับใกล้แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับใกล้แบบใกล้แค่ไหนเรียกว่าไกลไกลแค่ไหนเรียกว่าใกล้นะครับ <laughs> แบบถ้าเขายืนห่างนิดนึงหรือเขาใช้ skill กระโดดหลบไปซิลก็จะ ulti ตามไม่ได้แล้วนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยแต่ก็เล่นถ้าเล่นเป็นแล้วสนุกนะครับเล่นเป็นแล้วสนุก จะบอกว่าตัวมันอะแบกได้ต้นเกมกลางเกมนะครับ late game ถ้าแบบเจอทอยทุกคนแบบนี้ตีไม่เข้าหรอกนะครับตีไม่เข้าหรอกวิธี combo ปา skill 1ไปนะครับปา skill 1ไปรอกระโดด skill 2ในจังหวะที่เหมาะเหม็งนะฮะ ปา skill 1ไปเรื่อยๆคือ skill 1อะถ้าโดนบ่อยๆแล้วเลือดเขาน้อยอะนะครับก็เก็บ stack เก็บ stack เก็บ stack อ่ะพอมี stack กระโดดฟัน ปุ๊บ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 ฟันปุ๊บตีปุ๊บ skill 2เด้ง skill 2เด้งเสร็จทำไงต่อกระโดดต่อฟันปุ๊บ skill เด้งกระโดดฟันต่อปุ๊บ skill เด้งปุ๊บลุยต่อประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นซิลนะครับใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครอยากดูคลิปตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับก็ทำตามคำขอแล้วนะซิลไม่ได้ลงมาประมาณ3เดือนแล้วนะครับก็ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ stream อยู่ปะครับไปเจอกันทุกคนวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ